สวัสดีจ้าเอ่อนี่ก็เป็นเอ่อ เนื้อหมูกระดูกเนาะจ้ะเนาะเอ่อ กระดูกหมูบ่เขาเรียกบ้านเรา เอ่อ มันเป็นเรียบเรียนเนาะจ้ะเนาะเอ่อหนูก็ซื้อมามันเป็นแผงจั่งซี้น่ะใหญ่ๆแม่นบ่ล่ะแล้วหนูก็มาเอ่อตัดมาตัดเป็นท่อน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 แล้วหนูก็ เอาเอ่อแยกเอ่อ แช่ถุง <coughs> แล้วหนูก็จะเอาไว้ในเอ่อตู้แช่แข็งเนาะจ้ะเนาะนี่มันก็จะได้กินเอ่อ ทีละครั้งทีละครั้งมื้อใดเราอยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้เป็นอาหารไทยหรือว่าอยากกินเป็นแบบอาหารฝรั่งก็ได้แม่นบ่ล่ะก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะคือแบบว่าหนูซื้อมาแล้วหนูก็ต้องมาแยกใส่ถุงนี่คือเอ่อชีวิตจริงที่หนูใช้เอ่อมาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้หนูก็จะต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดเนาะเอ่อ มันก็ มีแต่แบบกระดูกหมูแบบจั่งซี้เนาะอยู่สวีเดน แบบเป็นท่อนท่อนท่อนจั่งซี้คือบ้านเรามันบ่มีหรือว่าเราไปบอกให้เขาตัดจั่งซี้ให้แหน่ตัดจั่งซี้ให้แหน่มันบ่มีจ้ะ มันเราซื้อได้เฉพาะตามที่เขาขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คใส่ถุงพลาสติกห่อไว้จั่งซี้เพราะว่า มันเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเอ่อหนูก็จะต้มกระดูกหมูไว้ก่อนแล้วก็จั่งมาต้มผักกาดแล้วก็จั่งไปล้างน้ำแล้วจั่งมาใส่รวมกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิกินจั่งซี้เนาะจ้ะอยากซดน้ำร้อนร้อนร้อนแหมพี่น้องสวัสดีจ้า อันนี้ก็ก็เอากระดูกหมูขึ้นมาแล้วเนาะจากที่ต้มไปไปในนี้อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็จะต้มผักกาดแล้วหลังจากนั้นเราก็จั่งเทน้ำออกแล้วหลังจากนั้นเราก็จั่งเติมน้ำใหม่เอ่อต้มน้ำใหม่แล้วก็จั่งมาใส่รวมกันผักกาดกับเอ่อกระดูกนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันไปจ้า นี่ก็ เอ่อเอาพริกเอ่อผักกาดดอง <coughs> ที่หนูต้มไว้กับเอ่อกระดูกหมูต้มไว้แม่นบ่ล่ะเอาขึ้นมาแล้วแล้วหนูก็มาเปลี่ยนน้ำเด้อจ้ะ ที่นี่ เอ่อเราก็จะใส่เอ่อกระเทียมลงไปเนาะนี่เป็นกระเทียมหัวใหญ่แล้วก็เป็นพริกไทยเอ่อพริกไทยดำที่เขาเอ่อตำเนาะจ้ะเนาะเอ่ออยู่ตามร้านค้าสวีเดนก็มีเด้อจ้ะ เอาแบบบดน่ะเนาะบ้านเราเอิ้น <coughs> หลังจากนั้น นี่ก็เป็นกระดูกหมู ที่หนูทำเรียบร้อยไว้แล้วเนาะต้มอิหยังเรียบร้อยแล้วล้างน้ำไว้แล้วใส่ลงไป แล้วก็อันนี้น้ำผักกาดดอง นี่ก็ต้มเรียบร้อยล้างออกทุกสิ่งทุกอย่าง ล้างแล้วก็มาต้มแล้วก็จั่งมาเปลี่ยนน้ำเอามาใส่รวมกันบัดที่นี่น้ำน้ำใหม่ทุกอย่าง ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ <coughs> พอดีมือนึงมือหนึ่งหนูถือกล่องนะจ๊ะเนาะแอมอันนี้ก็เป็นผักกาดดองนี่ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งนะจ๊ะ ในนี่ถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็จะได้ประมาณส่ำนี้แล้วร้านนี้หนูไปซื้อร้านเอ่ออิหยังเกาะเป็นร้านแขกเขามาขายก็ดีอยู่จ้ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าก็อยู่ไกลบ้านก็บ่ได้ไปไกลกับลูกแม่นบ่ล่ะแอมในเมืองก็มีอยู่ในร้านไทยหรือว่าอยู่อำเภออื่นจั่งซี้น่ะมันก็มีแม่นบ่ล่ะแต่หนูบ่ได้ไปทางนั้น หนูก็จะเอาอันที่อั่นเอ่อมันหาซื้อได้ง่ายอิหยังจั่งซี้เนาะล่ะเราก็ได้ save เวลาแล้วเราก็จะได้ทำแนวอื่นบ้างจั่งซี้แม่นบ่จ้ะโอเคเนาะจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเอ่อบัดทีนี้เราก็ปรุงตามรสเลยเอ่อเกลือใส่หยังลงไปตามที่เราต้องการหนูจะบ่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วอันนี้พี่น้องก็รู้ว่าหนูบ่ค่อยมักใส่น้ำตาลตามอาหารนอกจากเฮ็ดให้ลูกอิหยังจั่งซี้เนาะสวัสดีจ้า จั่งใดจ้าน่ากินบ่จ้า อันนี้เราก็ ต้มเอง กินง่ายๆพี่น้อง <coughs> กระดูกหมูเราก็ซื้อมาแล้วเรามาแบ่งแบ่งแบ่งเป็นส่วนเอา อันใดมันแพงเราก็มาหัดแบ่งใส่ถุงใส่ถุงเอ่อไว้กินมื้อต่อมาหรือว่าไว้กินอาทิตย์หน้าจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเอ่อเราซื้อมาเราก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ยามอยากกินอิหยังซี้ก็จั่งมาทำกิน แล้วก็ของอันใดที่เราพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดกินจ้า เพราะว่าถ้าเราด้วยความเอ่อ ทำเองกินเองมันก็ขยันเนาะจ้ะเนาะ ถึงว่าจะอยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เอ่อ บ่ว่าแต่หนูล่ะแม้แต่หนูบางทีเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นหนูก็มาหัดทำเองหยังจั่งซี้แม่นบ่ พอเราใหญ่ใหญ่ใหญ่เติบโตมาเราก็รู้อ๋อมันต้องปรับปรุงอันนี้อันนี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่ด้วยความเราเฮ็ดเอ่อมา ตลอดจั่งซี้เนาะเราก็หัดเรียนรู้กันไป เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ส่วนเด็กน้อยกำลังเอ่อ <laughs> เก็บเอ่อรถอยู่เด้อจ้ะหนูเอากล่องกระดาษให้เขาเอ่อเอารถเอาเอ่อของเล่นเอาอิหยังใส่ในนั้นแล้ว เก็บช่วยกันแม่นบ่ล่ะจ้ะพี่กับน้องอยู่ในห้องรับแขกแล้วหนูก็จะทำกับข้าวต่อไปแล้วจั่งไปเอ่อเก็บของช่วยลูกเอ่อ เดี๋ยวมื้อหลังหนูก็จะมาทำคลิปอีกอิหยังจั่งซี้เนาะเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า